แต่สิ่งที่มันมีประโยชน์ที่สุด
เพราะคนที่ไม่ยอมรับมันก็ไม่ยอมรับอยู่อย่างนั้น
นั่นล่ะมันก็บ่มีหยังดอก
ครับ
มีแต่อานาปานสติเจ้าของเฮ็ดให้เบิ่ง แต่ว่าแฮ่งเว้าไปนี่ความคิดมันสิไหลออกไหลออกไปเรื่อยๆ
มันเป็นหยัง
เราสิบ่สามารถจับจุดได้เราสิบ่สามารถกลับมาหาตัวเจ้าของได้ ว่ามันออกไปเรื่อยๆ คนที่มีสติอีหลีเขาก็สิรู้ว่ามันเป็นจั่งใด มันเหมือนการทดสอบอย่างหนึ่งคือกัน ทดสอบเจ้าของเบิ่ง มันสิออกไปโดยบ่กลับมาหรือมันสิกลับมาตลอดตอนออกไป หรือมันสิอยู่นี่ตลอดบ่ได้ออกไปไส ป๋าเป็นจั่งใด
ถ้ามีสติเตือนปุ๊บมันก็สิกลับมา <laughs> คันเว้าปุ๊บมันก็สิกลับมาถ้าบ่ทันได้เว้าปุ๊บมันก็สิล่องลอยออกไปมันสิไปตามความคิด
แล้วต้องฝึกกลับมาหาเจ้าของเองต้องอยู่กับเจ้าของตลอดเบิ่ง เบิ่งสมองเจ้าของนี่ เบิ่งสมอง เบิ่งอารมณ์ คือมันสอดคล้องกันเลยกายกับใจ เราสิเว้าให้มันเป็นทางธรรมะหรือสิเว้าทางวิทยาศาสตร์ก็ได้ สมองกับใจหัวใจเจ้าของ หัวใจเวลามันสูบฉีดเลือดมันสิเต้นมันบุบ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 อันนั้นมันสิหมุนเวียนในอารมณ์ต่างๆอารมณ์มันเกิดขึ้น สมองมันก็สั่งการไปอีก มันซับซ้อนแรง ระบบกาย แต่ระบบที่มันละเอียดกว่านั้นซับซ้อนกว่าอีก ระบบของกายนี่เรียกว่าซับซ้อนแล้วแต่ระบบของใจนี่มันซับซ้อนกว่า เรื่องของ
ยาก
สติกายในกายเวทนาในเวทนานั่นล่ะ จิตในจิตธรรมในธรรม
มันละเอียดลงไปตามลำดับ
แม่น
แน่นอน จากกายนี้มันจะหยาบ
มันคือในอีกทีหนึ่ง
กายนี่มันจะหยาบ มันจะไปเห็นอารมณ์ เห็นเวทนามันเป็นเรื่องของจิตแล้วบัดนี้เรื่องของใจ จากเวทนาอารมณ์ต่างๆมันก็ไปถึงของจิตของใจ จากจิตของใจเป็นจิตมันก็ไปถึงธรรม แล้วที่สุดแห่งธรรม ทำให้ถึงที่สุด พบที่สุดแห่งธรรม
ความปกติ
บอกมันบอกได้แล้วคุณน่ะไม่คารมคมค่ายอย่างต่างๆ คำคม
ทุกอย่างมันอยู่ในการปฏิบัตินะ มันบ่ได้อยู่ในการ ขอ การ เฮ็ดอิหยังต่างๆพวกนี้การเว้า เราเฮ็ดตัวเจ้าของ เฮ็ดให้มันได้ บางคน แท็กเตอร์เนี่ย อธิษฐาน ขอให้ได้รถคันใหม่ให้ได้บ้านหลังใหม่ นี่เด้บ้านหลังใหม่รถคันใหม่ <laughs> โอ้ย อิหยังน้อ <laughs> คือมาเป็นจั่งซี้
มาบ้านหลังใหม่เลย
<laughs>
เป็นรถคันใหม่นี่ คันใหม่ก็เป็นหนี้เขา เอ้าแค่นี้ละมีหยังอีกเพิ่ม
บ่อย่าไปยึดมั่น กับสังขารร่างกายเจ้าของ ก็ยึดมั่นอย่ายึดมั่นในธรรมทั้งหลาย เพราะบ่แม่นตัวตนบ่ควรยึดถือ เราฟังเอาไปปฏิบัติตัวเจ้าของ สิ่งที่เราเฮ็ดได้ คือการปล่อยวางออกจากทุกข์ทั้งหลาย ว่าสิเป็น โลภ โกรธ หลง ความทุกข์อิหยังต่างต่างพู้นน่ะ การปฏิบัติก็ หัดเฮ็ดอานาปานสติ อานาปานสติ
สาธุ
สติ ความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว รวมกันก็เป็นความบ่ประมาท มันบ่มีหยังยากดอก มันเฮ็ดได้เบิด มันแค่ความพยายามเจ้าของ บ่มีคำว่าเป็นไปบ่ได้ถ้ายังมีความพยายามอยู่ คนถล่มภูเขาทั้งลูกด้วยตัวคนเดียวก็มีมาแล้ว พระสร้างวัดในภูเขาแกะสลักอิหยังเต็มไปเบิดก็มี นั่นล่ะ บ่มีหยังมากดอก
สาธุ